เราพูดถึงว่าไข้หวัดไข้สามฤดูพวกนี้นะครับ เอาไข้หวัดยังไม่นับถือไข้สามฤดูก็คือไม่มีเชื้อโรคแต่ร่างกายมันไม่รับสาร บางตัวนะครับแต่วันนี้เราจะพูดถึงที่มีเชื้อโรค นะครับเป็นตัวหลักๆก็คือไวรัส ก็พูด มันขี่ม้าเลียบเมืองเล่าคร่าวๆแล้วกันมันรักษาเหมือนกันนะครับ ให้ฟังดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาฟังดูนะครับสวัสดีครับเรามามีสุขภาพดีวิถีบวรเวชกันนะครับ สวัสดีครับตรงนี้ที่ผมจะพูดวันนี้ก็คือหวัดนะครับก็เป็นเชื้อไวรัสหวัดมันมีเชื้อไวรัสหลายตัวนะครับ แล้วก็สุกใส หัดนี้ก็มีเชื้อไวรัสหลายตัวนะครับไข้เลือดออก ชีคุนกุนย่าชีคุนกุนย่านี่เป็นชื่อภาษาแอฟริกานะครับไม่ใช่ญี่ปุ่นนะครับ ไวรัสตับอักเสบ ทั้ง B ทั้ง B ทั้ง B ทั้ง A ทั้ง B ทั้ง C นะครับไข้ทรพิษไข้รากสาด คือทั้งหมดนี้มันเกี่ยวกับไวรัสทั้งสิ้นนะครับคนโบราณใช้คำว่า ไข้พิษไข้กาฬ นะครับไข้วสา วสาตอนนี้มันไม่ได้หมายถึงน้ำมันเหลวอย่างเดียวนะครับแต่มันหมายถึงน้ำเหลืองเสีย นะครับก็เป็นพวกจากไวรัสนี่แหละครับ ถ้าพูดเข้าใจง่ายเป็นภาษาปัจจุบันก็คือว่าเลือดมีภาวะเป็นกรด ถ้าพูดแบบจีนก็เลือดมันร้อน นะครับถ้าพูดแบบไทยๆก็คือร้อนใน หลักเป็นเรื่องเดียวกันหมดนะครับ แล้วเราก็เลยบอกว่าต้องกินยาเย็น นั่นก็คือคิดแบบจีน แต่ถ้าคิดแบบแขกไม่ใช่ คิดเราต้องรักษา ยาที่รักษาถามว่ายาห้ารากเนี่ยที่รักษาเนี่ยเป็นยาร้อนหรือยาเย็นมันไม่ทั้งร้อนทั้งเย็นมันมีทั้งร้อนทั้งเย็นในตัวมันเองเลยครับ แต่ตัวสมุนไพรหลักที่รักษาตัวนี้ ก็คือ รากชิงชี่ นะครับถ้ายาจันทลีลาหัวใจหลักของมันก็คือรากปลาไหลเผือก แต่ตัวอื่นก็รักษาด้วยนะแต่เอาตัวหัวใจมันตัวหลักมันนะครับ หรือนารายถอนจักรก็พวกรากมะปราง เห็นไหมครับมันจะมีตัวหัวใจหลักอยู่ที่เป็นตัวพ่อเป็นประธานเนี่ยตัวรักษา นะครับคือรักษาเลือด ให้เลือดมันดีก็ดีหมดนะครับแต่นี้ คุณดูนะไวรัสเนี่ย มันไม่ใช่ลงเฉพาะโจมตีเฉพาะตับถ้าโจมตีเฉพาะตับเนี่ยคุณกินยาขมยาเขียว ได้ผล ห้ารากได้ผลปฏิกิริยาได้ผล นะครับนารายถอนจักรได้ผล แต่ถ้าลงปอดเมื่อไหร่เนี่ย พวกนี้เอาไม่ได้อยู่แล้ว ก็ยาห้ารากมีสมุนไพรที่รักษาปอดอยู่ในตัวมันด้วย ห้ารากก็เป็นยาที่ cover รักษาทั้งปอด แล้วก็ตับเพราะฉะนั้นโรคที่เกิดจากไวรัส ไม่ว่าปอดหรือตับ ห้ารากก็อยู่ครับ แล้วก็พิสูจน์ได้เห็นว่า ได้จิบได้ผลจริงๆนะครับที่ผ่านมาเนี่ย ช่วยได้เป็นเพราะผมว่าผมขายไปเป็นหมื่นเพราะขายไปเป็นแสนซองอะครับ ก็น่าจะเป็นหมื่นลายแล้วนะครับที่ว่าหายจากไวรัสเนี่ยครับ ก็เป็นรักษาแต่นี้ผมไม่ได้มาโฆษณาขายยาแต่กำลังจะพูดถึงว่ากลไกในการทำงานของหมอแผนไทยก็คือลุล้อมรักษาก็พูดให้ฟังว่าเนี่ยรักษาภูมิแพ้คือรักษาเลือดเอาเสมหะออกจากเลือด ส่วนไอเสมหะ ตัวที่เป็นไขมันนั้นใช้ยาฟอกเลือดแต่เสมหะที่เป็นไม่มีเชื้อโรคกันก็ใช้ยาฮาราปรับสมดุลแต่ตอนนี้เรากำลังพูดมีเชื้อโรคตัวนี้เราต้องพูดถึงว่าไวรัสแบคทีเรียไม่ได้นะครับ แบคทีเรียยาแผนโบราณไม่มีนะครับมีเฉพาะแผนปัจจุบันเป็นยาปฏิชีวนะเท่านั้น ถ้าคุณติดเชื้อแบคทีเรียคุณไม่ต้องมาแผนโบราณเลยนะครับเป็นกามโรคเป็นปอดอักเสบนี่คุณไปหาแผนปัจจุบันอย่างเดียวเลยนะครับ ย้ำว่าถ้าเป็นแบคทีเรียให้ไปหาแผนปัจจุบันเท่านั้น แต่ถ้าเป็นไวรัส เชิญมาทางนี้เลยครับแผนโบราณมียารักษาไวรัส แล้วก็รักษาได้ผลจริงถามว่าไปฆ่าไวรัสไม่ได้ฆ่าไวรัสแต่ทำให้ไวรัสไม่เจริญเติบโตแล้วพอมันอายุมันก็ตายไปเอง คือหลักการแค่นี้ครับแล้วก็ขับกระทุ้งออก ขับของเสียออกจากเลือด จบง่ายๆหลักการแค่นี้ จบนะครับเรื่องเลือดนะครับลุล้อมรักษากว้างๆนะถ้าคุณจะเอาลึกกว่านี้ต้องเรียนแล้วครับ ไอ้นี่คือพูดกันเองง่ายๆนะครับพอเป็นความรู้ประดับเอาไว้เฉยๆนะครับสวัสดีครับ
ขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ฝากกดไลค์
กดแชร์ติดตามและกระดิ่งค่ะ
ฝากแชร์เรื่องราวดีๆ สุขภาพดีวิถีบวรเวชกันนะคะ